สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บทวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันจันทร์ที่ 21 มิถุนายนนะครับ ศึกยูโร 2020 เป็นเกมในกลุ่ม C นัดสุดท้าย ทีมชาติเนเธอร์แลนด์พบทีมชาตินอร์ทมาซิโดเนีย ฟาดแข่งกันเวลา 5 ทุ่มตรงที่สนามโยฮันครัฟอารีนาในกรุงอัมสเตอร์ดัม ขุนพลอัศวินสีส้มกำลังอยู่ในช่วงที่มั่นใจสุดๆ ชนะ 5 จาก 6 นัดหลังสุด และยิงมานัดละไม่ต่ำกว่า 2 ประตูมา 9 เกมติดต่อกันเข้าไปแล้วนะครับ โดยออกสตาร์ทศึกยูโร 2020 หนนี้สุดระทึกเลยนะครับในเกมที่เอาชนะยูเครนได้ 3-2 ประตูจากจอร์จินิโอ ไวนาดุมและอูดแวกฮอสเหมือนจะง่ายนะครับหนีไปก่อน 2-0 แต่สุดท้ายต้องออกแรงเหนื่อยแล้วก็ได้ประตูชัยในช่วง 5 นาทีสุดท้ายจากเดนเซลดัมฟรี จากนั้นลูกทีมของแฟรงค์เดบัวก็ไล่ทุบออสเตรียสบายเท้า 2-0 ซึ่งเป็นเกมที่เมมฟิสเดปายปลดล็อกด้วยการซัดจุดโทษอีกหนึ่งประตูมาจากดัมฟรีเหมือนเดิม ส่วนเกมนี้มีโอกาสที่จะจบด้วยการเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม C หากทุบมาซิโดเนียได้สำเร็จสภาพทีมไม่มีปัญหานะครับตัวหลักอยู่กันครบแต่คาดว่าจะมี rotation บ้างในบางตำแหน่ง 3-5-2 ครับสเตเคเลนเบิร์กเป็นผู้รักษาประตู มัตไทเดลิก ทิมเบอร์และเดอะฟรายเป็น3เซนเตอร์แบ็ก ไวดาวและดัมฟรีจะเป็นวิงแบ็กนะครับ ไวนาดุมกับทางด้านแฟรงกี้เดยองตัดเกมดาวิคลาเซนขยับขึ้นไปเป็นหน้าต่ำอยู่ด้านหลังเมมฟิสเดปายและลุคเดยองส่วนวูดแว็กฮอสวันนี้จะรอโอกาสอยู่บนม้านั่งสำรองไปก่อน ไปดูคู่แข่งครับนอร์ทมาซิโดเนียเข้าสู่ยูโร 2020 รอบสุดท้ายด้วยความมั่นใจสุดๆชนะ 3 จาก 4 นัดหลังสุดความมั่นใจมาเต็มร้อยแล้วครับก่อนที่ความมั่นใจจะค่อยๆเหือดแห้งลงไปนะครับเมื่อความจริงปรากฏ 2 เกมที่ผ่านมาในรอบสุดท้ายปรากฏว่าแพ้ทั้ง 2 เกมนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมเปิดสนามแพ้ออสเตรีย 1-3 ล่าสุดก็แพ้ยูเครน 1-2 แบบสู้ไม่ได้เลยนะครับตอนนี้หมดลุ้นไปแล้วตกรอบ 100% วันนี้ลงเตะตามโปรแกรมเท่านั้นคาดว่าทางด้านของอีกอร์เองเจลอฟสกี้กุนซือวัย 45 ปีเตรียมเปิดโอกาสให้นักเตะตัวสำรองได้ลงสนามในแมตช์นี้หลายรายในระบบการเล่น 3-5-2 จะมีผู้รักษาประตูอย่างสโตดิมิทรีเยฟสกี้เป็นผู้รักษาประตูนะครับในขณะที่แนวรับจะมีสเตฟานริตอฟสกี้เวลคอฟสกี้และมูสลีอูเป็น3เซนเตอร์แบ็กวิงแบ็กใช้อาลีออสกี้กับนิโคลอฟตรงกลางมีเอเนสบาร์ดี้อาเดมี่และเอลจิสเอลมาสตัดเกมร่วมกันคู่หน้าใช้ทาคอฟสกี้จับคู่กับโกรานปันเดฟ เอเชียนแฮนดิแคปเปิดราคาให้ทีมชาติเนเธอร์แลนด์เป็นต่ออยู่ที่1ลูกครึ่ง เนเธอร์แลนด์มีแรงจูงใจในการจะจบเป็นแชมป์กลุ่มให้ได้นะครับในขณะที่ฝั่งนอร์ทมาซิโดเนียตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยวันนี้ให้โอกาสนักเตะสำรองหลายรายด้วยความเข้าขารู้ใจจึงมีไม่มากอย่างแน่นอนคาดว่าคงต้านทานพลังเกมรุกเด็กหนุ่มของฮอลแลนด์ไม่ไหวแล้วครับเรทเปิดออกมาที่1ลูกครึ่งไม่ได้แพงจนเกินไปครับเชื่อไว้ในท้ายที่สุดแล้วทัพอัศวินสีส้มจะยิงทะลุไปได้ไกลแนะนำให้ต่อไปที่เนเธอร์แลนด์ที่ราคา1ลูกครึ่งระดับความมั่นใจ 90% ที่เด็ดเหนือเซียน สนับสนุนโดยสโบท็อป ศึกยูโร 2020 เป็นเกมนัดสุดท้ายของกลุ่ม B ทีมชาติฟินแลนด์พบเบลเยียมฟาดแข่งกันที่สนามคริสตอฟสกี้สเตเดียมในเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กประเทศรัสเซีย หวดเวลาตี 2ตรง ฟินแลนด์ยังคงมีลุ้นเข้ารอบน็อกเอาท์แบบอัตโนมัติ โดยมีเงื่อนไขต้องทำผลงานให้ดีกว่าทีมชาติรัสเซียนะครับ หลังจากหวดกันมา 2 เกมมี 6 คะแนนเท่ากัน แต่ผลต่างประตูได้เสียฟินแลนด์เป็นรองรัสเซียอยู่ 2 ประตู ถึงกระนั้นไม่จำเป็นต้องไปเปิดหน้าแลกหมัดกับทีมชาติเบลเยียมตั้งแต่ช่วงต้นเกมนะครับ เนื่องจากผลอีกสนามหนึ่งก็เป็นสิ่งสำคัญไม่น้อยไปกว่าการยื้อเน้นเกมรับเพื่อไม่ให้เสียประตูไปก่อนในการดวลกับทีมที่มีฟีฟ่าแรงกิ้งอันดับหนึ่งของโลกอย่างเบลเยียม ผลงานตลอด 2 เกมที่ผ่านมาเริ่มต้นด้วยการพลิกล็อกเอาชนะเดนมาร์กได้1-0นะครับ โดยตลอดทั้งเกมเนี่ยได้ยิงอยู่ครั้งเดียวและเข้าเลยนะครับ ส่วนเดนมาร์กยิงไปไม่ต่ำกว่า 24 ครั้งนะครับ สุดท้ายฟินแลนด์รอดนะครับ ส่วนเกมที่ 2 ความจริงปรากฏครับ สู้รัสเซียไม่ได้แพ้ไป0-1 วันนี้คาดว่ามาร์กูกานาว่ากุนซือวัย 57 ปี ซึ่งพาทีมทะลุเข้าสู่รอบสุดท้ายของศึกยูโรได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ลูกหนังแดนฟินแลนด์ เตรียมที่จะจัดทีมชุดใหญ่ลงสนามนะครับ นักเตะคนสำคัญอย่างผู้รักษาประตูลูคัสฮาราเดกี้วันนี้ยังคงพร้อมเฝ้าเสา แนวรับคนสำคัญครับ นั่นก็คือทางด้านของเปาลาส อาราจูรีและตอยวีโอวันนี้พร้อมที่จะเล่นร่วมกันครับ ส่วนจุดขายเลยครับคู่หน้าโจเอล โปฮันปาโลกับติโมปุกกี้วันนี้ฟิตเต็มถังพร้อมล่าตะข่ายเหมือนเดิมนะครับ ไปดูทางฝั่งเบลเยียมกันบ้างครับ ภายใต้การคุมทีมของโรเบโตมาร์ติเนส แข็งแกร่งสุดๆไปเลยนะครับ 2 เกมที่ผ่านมาเก็บไป 6 คะแนน ยิงคู่แข่งไป 5 ประตูเสียลูกเดียว เกมแรกถล่มรัสเซียขาดลอย 3-0 สู้กันไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ ในขณะที่เกมที่ 2 เหมือนจะยากนะครับ ไปเยือนเดนมาร์กที่โคเปนเฮเกน และปรากฏว่าโดนยิงไปก่อนด้วยนะครับ 1-0 ตั้งแต่ช่วงนาทีที่ 2 จากยูซูโพเซน แต่ถึงกระนั้นครับ ทางโรเบโตมาร์ติเนสแก้เกมเปลี่ยนทางด้านของอาซาและเดอบรอยลงมานะครับ ซึ่งเปลี่ยนโฉมหน้าของเกมไปเลยทำให้เบลเยียมเนี่ยพลิกกลับมาชนะเดนมาร์กได้แบบสุดมันเลยนะครับ2-1 แน่นอนแล้วครับว่าเกมนี้เบลเยียมพวกเขาเล่นแบบสบายตัวนะครับ เนื่องจากเข้าสู่รอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงกระนั้นก็ตามครับโรเบโตมาร์ติเนสคงไม่อยากเสียโมเมนตัมของทีมไปนะครับ หลังจากที่กำลังไปได้สวยและเบลเยียมเองในประวัติศาสตร์ยังไม่เคยคว้าแชมป์รายการระดับเมเจอร์ทั้งยูโรและฟุตบอลโลกมาก่อนหนนี้ตั้งใจสุดๆแล้วครับ เอเชียนแฮนดิแคปเปิดราคาให้เบลเยียมเป็นต่อ1ลูกครึ่ง ถึงแม้ฟินแลนด์จะมีลุ้นเข้ารอบ หากทำผลงานได้ดีในเกมนี้นะครับ แต่ถึงกระนั้นเมื่อประเมินจากศักยภาพตลอด 2 เกมที่ผ่านมา หรือหากนับย้อนกลับไปในช่วง 8 นัดหลังสุด ฟินแลนด์ชนะคู่แข่งแค่นัดเดียวเท่านั้น ผลงานไม่ดีอย่างที่คาดหวัง สวนทางกับฝั่งเบลเยียมที่แสดงให้เห็นว่าหากพวกเขาได้เควินเดอบรอย หรือทางด้านของอาซากลับสู่สนามเมื่อไหร่หายนะจะมาเยือนคู่แข่งในทันที เหมือนในเกมล่าสุดนะครับ ที่เปลี่ยนตัวลงมาในช่วงครึ่งหลังและเผด็จศึกเดนมาร์กได้ภายในพริบตา ศักยภาพของ2ทีมนี้นะครับยังห่างชั้นกันเกินไปครับถึงแม้ว่าสถิติเก่าๆในอดีตฟินแลนด์ไม่แพ้เบลเยียมนะครับตลอด 7 นัดหลังสุดที่พบกัน ซึ่งเบลเยียมเอาชนะฟินแลนด์ได้หนล่าสุดต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 1968 นู่นเลยนะครับแต่เจอกันหนนี้เบลเยียมมีโอกาสปลดล็อกได้เสียทีเนื่องจากศักยภาพของทีมห่างชั้นกันสุดๆนี่คือโอกาสทองนะครับในการจะพาตัวเองไปสู่ตำแหน่งแชมป์ให้ได้ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เสียโมเมนตัม ที่กำลังไปได้อย่างดุดันเชื่อว่าเบลเยียมเน้นทุกช็อตครับราคา1ลูกครึ่งไม่แพงเกินไปสำหรับทีมอย่างเบลเยียมแนะนำให้ต่อเบลเยียมไปได้เลยระดับความมั่นใจ 90%